เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาเบาๆนะครับผม คลิปนี้เป็นช่วงบ้านมือสองราคาประหยัดนะครับ ช่วงที่จะมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านได้เลือกกันทุกวันนะครับผมอย่างน้อยวันละ1คลิปนะครับ คลิปนี้ก็ราคาเบาๆตามชื่อเลยนะครับผมบ้านพร้อมที่ดิน 700,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองกับเจ้าของได้อีกด้วยนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้ชอบทำสวน บรรยากาศดีเงียบสงบนะครับผมน้ำไฟพร้อมบ้านอยู่เชิงเขานะครับ อยู่บนเนินที่สูงน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับผมมีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมๆเลยนะครับ วิวภูเขาบรรยากาศดีๆนะครับ ตัวบ้านก็ไม่ทรุดโทรมนะครับผม ก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับ เข้าอยู่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรต้องปรับปรุงมากนะครับ เหมาะสำหรับคนรักธรรมชาติบรรยากาศต่างจังหวัดอย่างนี้นะครับผมแต่ก็อยู่ในชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านใกล้ตลาดนะครับผม ตัวบ้านยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับ หลังนี้นะครับ อยู่เชิงเขาครับผม วิวธรรมชาติบรรยากาศดีนะครับ มองมาเห็นตัวเมืองนะครับ นี่ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆผมมองไปเห็นเป็นเนินเป็นตัวเมืองสวยๆครับวิวดีๆ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ แปลงนี้เจ้าของเช็คอินไว้ให้ที่นครสวรรค์นะครับผม เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมาคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ